S สามสองศูนย์ ซี ดี ไอ ดีเซล สามพัน ซีซี รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนได้ นะครับ เมื่อก่อนเท่าไหร่นะ เจ็ดล้าน <laughs> เดี๋ยวนี้เหลือ หกแสนห้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ดูข้างในซะก่อน นี่คือไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ยังไม่ได้ขัดเขิดเลยดูดิ นะครับ เดี๋ยวขัดสีขัดเบาะให้ สวยๆ นะครับ ฟังก์ชันใช้ได้หมดนะ ไมล์น้อยด้วย ไมล์เท่าไหร่เอง ไมล์ เก้าหมื่นแปด ดีเซลด้วยนะ โอ้โห โคตรถูกอ่ะ นะครับ เอาไปจอดหน้าบริษัทก็หรูแล้วอ่ะ สีดำด้วย ถูกสุดในเว็บ จัดไฟแนนซ์ได้ ประตูดูดนะจ๊ะ ใช้ได้งานได้สี่บาน สวยๆเดิมๆ นะครับ เดี๋ยวขัดให้หมดทั้งครัน ทั้ง ขัดให้เงาเงา นะจ๊ะ รถเพิ่งมาก็ถ่ายให้ดูเลยว่าเพิ่งมาเนี่ย สภาพนี้เลย นะ สวยกิ๊บอ่ะ เดี๋ยวขัดสีขัดเบาะยิ่งสวยใหญ่ นะจ๊ะ ทะเบียนไม่รวมนะ ไม่รวมทะเบียน นะครับ เดี๋ยวดูเบาะหลังซะก่อน โอ้โห ดูดิ เบาะหลังโคตรใหญ่อ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ ดูดิ มีแอร์หลัง มีอะไรครบเลยอ่ะ ดูดิ ประตูดูด ประตูดูดเนี่ย เดี๋ยวดูเปิดให้ดู ปิดให้ดู เห็นไหม ประตูดูดเห็นไหม จะได้สี่บาน มาดูกันได้ มาดูกันได้ เบอร์ ศูนย์หกสอง สองหกสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง navara ปีสิบสี่ หัวเดียว วี เอ็น Turbo มีข้อให้ สวยไหม ตัวถังโอเคอยู่นะ ตัวถังสวยอยู่ ล้อเลอะใหม่อยู่ ยางใหม่อยู่ พร้อมใช้ พร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สวยไหม ดูดิ เฮ้ย ดูดีอยู่นะ แสนเจ็ด จัดไฟแนนซ์ได้ ประมาณสองแสน นะ สวย นะครับ ใช้ได้เลยอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ ดูดิ เครื่อง เครื่องเกียร์เกอร์เช็คมาหมดแล้ว ดี navara มันอึดอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วง มาดูกันได้ มาดูกันได้ แสนเจ็ดเท่านั้น Civic ปีหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดแปด อี รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ เกียร์ออโต้ ไมล์แสนกว่า เนี่ยมาอย่างนี้เลยนะ ยังเอาไปล้างมารอบนึง ล้างดูดฝุ่นมารอบนึง แล้วก็ถ่ายเพื่อนๆดูกันเลย เดี๋ยวจะ ขัดสีขัดเบาะให้สวยๆ นะครับ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้สามแสนขายสองแสนห้านะจ๊ะ เห็นไหมในภายในเป็นไง สวยไหมนี่ไม่ทำอะไรเลยนะ ล้างดูดฝุ่น แล้วก็ถ่ายรูปเลยเนี่ย ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลยนะ มาดูกันได้ มาดูกันได้ สองแสนห้าเท่านั้น คันที่แล้วขายไปสามแสนนะ คันนี้เหลือสองแสนห้า ถูกป่ะ ถูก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 ไฟ ไฟแปดเหลี่ยมแล้วนะ มันได้เชนนะ มาดูกันได้ มาดูกันได้ เดิมๆหมดเลยนะครับ ล้อยางดี สวย เห็นไหม สวยอยู่นะครับ แสนไม้แสนกว่าเอง ไม่เยอะ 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 สำหรับคนชอบของถูกนะจ๊ะ Altis ศูนย์เก้า ออโต้ หนึ่งจุดหก เจ นะครับ เบนซิน เคยเป็นแท็กซี่อยู่ สองสาม ปีนะครับ แต่ว่ารถสภาพดี ตัวถังดี เดิมอยู่ นะจ๊ะ ออโต้ หนึ่งจุดหก เจ นะ เบาะหนัง มีกล้องเรียบร้อยเนี่ย เกียร์ออโต้ มีกล้องเกิ้งติดให้นะครับ เจ้าของเก่าเขาขับ รถบ้านมาหลายปีอยู่นะครับ ทำไปหลายหมื่น เหมือนรถบ้านเลย ไม่แตกต่างกัน ไมล์ไม่เยอะ นะจ๊ะ เดิมๆ นะ แสนเก้าพันบาท หนึ่งแสนเก้าพันบาท ถูกๆ ปกติรุ่นนี้เท่าไหร่นะ แสนแปดใช่ป่ะ อันนี้หนึ่งแสนเก้าพันบาท ปกติแสนแปดหมื่นนะจ๊ะ เครื่องดี สาม แซด แซด หนึ่งจุดหก นะครับ มาดูกันได้ มาดูกันได้ พร้อมใช้นะ ขายเงินสดนะ นะครับ ไม่ต่างจากรถบ้านเลย สวย